สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กับเกมเออ อาร์ โอ วี หรือ Apex หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะมาพักสมองกันกับเกมง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากมากมาย อย่างเกม Line Rangers นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นรหัสหลักเป็น ไอ ดี หลักของผมนะ ก็ซึ่งวันนี้ผมก็คิดอะไรไม่ออกครับ ก็เลยคิดว่าจะมาตี Line Rangers นะครับเป็นเราจะมาตี พี วี พี อันนี้กว่า โอเคครับ เรามาจัดทีมกันครับ ซึ่งทีม A ผมก็จะเลือกเป็นทางเออมีชินจังนะ ส่วนไอ้บากิใส่ทีม B ไปครับ ผมจะเอาเอลซ่าไปทีม A ครับ บากิก็เอาไว้ทีม B แหละ อืมครับ เอาไว้ทีม B เลยครับ พวกนี้ เออ เอาไว้ทีม B แหละ อดัมไว้ทีม A ครับ โอเคครับ ฮิมาวาริก็ใส่ทีม B ไว้ อดัม ไอ้โพไซดอนผมยังไม่ใช้นะ ผมจะใช้เป็นเซซึนะก่อน ส่วนโคนี่สล็อตก็ทีม A ไปเลย ไอ ดี ผมเกียร์ยังไม่ดีมากครับ ปั้นไปเรื่อยๆ โอเคครับ เอลซ่าก็ใส่ไปเลยครับ ทีม A ใส่ไปเลย โอลิเวอร์นี่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เนื่องจากเออกบฟ้าไม่พอ นี่มีอยู่สิบตัวขาดอีกสิบตัว ไม่เยอะหรอก แป๊บเดียวก็ได้ละ ทีมเราก็จะไม่มีตัวบินกับกันบินนะ เนื่องจากผมขี้เกียจนะครับ จัดทีมเสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ดูดีใช้ได้เลยอะ ไปครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ดูครับ ผมชนะต่อเนื่องมา สิบเอ็ด ครั้งละ โอเคครับ ตาแรกครับ กดไปเลยครับ เจอครับทีมเวลสามสิบ ยูสามสิบ เราไม่หวั่นอยู่แล้ว <laughs> เนื่องจากมันไม่ใช่ลีกที่โหดมากนะ ถ้าเทียบกับทีมเราแล้ว ก็ปล่อยตัวไปเลย ขี้เกียจกดเองครับ ออโต้ไปเลยสิแบบนี้ นี่ทีมเขาทำไมมันโหดจังวะ ไอ้ไอ้บอส ซี โอ มันทำไมมันเปลี่ยนร่างแม่นอยู่นะอ๋อ กูลืมเปลี่ยนทีม เราไปใช้ทีมอื่นอยู่ครับ เราเราไม่ได้ใช้ทีมเมื่อกี้ครับ แต่ก็ชัยชนะก็เป็นของเราแหละครับ ตานี้ นี่ตอนแรกนึกว่าเกือบจะแพ้นะ เห็นโดนแช่บ่อยจัด โอเคครับ เราขึ้นมาอยู่ที่ทองสองแล้ว อืม โอเคครับ ทีมนี้ตีได้ครับ ไม่โหดมากครับ เออ เดี๋ยวลืมเปลี่ยนเป็นทีมนี้ โอเคไปกันเลย นี่เซสึนะมันตายง่ายอย่างว่า โอเคครับ ก็ยังไม่ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับสำหรับเรา โอเคครับ เรา no item มาเลยครับแบบนี้เราโหดเกินครับ นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วครับ เดี๋ยว collabo หน้าก็จะมาละ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น collabo เอออนิเมะอะไรนะ แต่ก็ขอให้มันดีๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บเพชรรอละ <laughs> ทีมต่อไปก็เป็นทีมเออก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะ ไปกันเลย ก็ผมขอแบบปิดเสียงเกมเอาไว้นะครับทุกคนครับ เพราะผมไม่ชอบมันดังเกิน ทีมนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ ผมคิดว่ามันไม่น่ายากเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่แน่นะ เริ่มงานอันนี้ละ ตัวผมมันน้อยมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเร่งเพิ่มตัวก่อน โอเคครับ เราพลิกได้ครับ เราก็ยังชนะได้อยู่ อืม ก็ชนะต่อเนื่อง ยี่สิบ ครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะ ภูมิใจมากเลย ไม่เคยแบบชนะต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบ ครั้งเลยอะโอ้ก็โหดอะเออพี่ครับตีต่อครับ ขนนกเรายังไม่หมด เลเวล แอล เจ็ดสิบห้า ตัวก็โหดนะ แต่เราก็ไม่กลัวครับ
A few moments later.
โอเคครับ เราก็มาเจอกันกับทีม เลเวล ยู ห้าสิบสอง ก็ไปเถอะ น่าจะมี เออ ที่ผมมองเมื่อกี้เขาน่าจะมีตัวบินนะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะจบได้ก่อน ไม่ก็ต้องพัดแล้ว ทำไมมึงวิ่งไวอย่างว่าตัวบินมึงเนี่ย ไปครับ ปล่อยตัวเร็วๆครับ เราจะได้รีบจบ แล้วกูจะรีบจบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมตัวมึงมาเยอะขนาดนี้ ไม่เอานะ กูยังไม่อยากแพ้ โอเคครับ มันพัดเราก่อนละ เสร็จเรา แชร์ด้วยเลย เอามาตาไป เราต้องใช้ไอเทมจริงๆตานี้ แต่ดูแล้วเราไม่น่าไหวว่ะ ตัวเรามันน้อยเกินนะ มันดูตัวบินเขาดิไม้ยังเยอะเลยกูจะจบทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันว่ะ ไอ้นัตสึมันยืนนานเกิน กูจะตายแน่ๆเลยแบบนี้ โอ้ เฮ้ย เราก็ <laughs> ไม่น่าห้าวเลยอ่ะ เฮ้ยใครจะจบก่อนกัน เออดูแล้วคงเป็นมันแหละ อ้าวเราอ๋อชนะเฉย
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.
นึกว่าจะแพ้แล้วล่ะ แต่เมื่อกี้นี่นัตสึมันยืนนานมากเลยขอดูของหน่อยดิ เลือดเก้าสิบสองล้านนะไม่ให้ยืนนานได้อย่างไรกัน นี่นิ้วตีโคตรแรงเลยบาวเนี่ย ก็เหลืออยู่สี่คนนะอีกสองตาครับกดไปเถอะ โอเคครับเรามาเจอกับทีมในเราน่าจะสู้ได้อยู่ เขามีบาวล็อกด้วยครับแต่เรา น่าก็น่าจะพอสู้ได้ <coughs> ที่ผมเกลียดกว่าบาวล็อกก็คือเจมมืดนะเพราะแม่งแช่เป็นกลุ่ม มันเกินไปอะ skill มันแม่นเกินไป <laughs> รับไม่ได้ ตอนนี้เราก็น่าจะชนะได้อยู่ไม่น่ายากเย็นอะไร โอ้โห แต่ถ้ามึงจะขนาดนี้ก็คงต้องใช้ไอเทมช่วยอะไร <laughs> ครับตัวเราก็กลุ่มได้เยอะกว่านะดังนั้นชัยชนะก็เลยตกเป็นของเรา โอเคครับ ภารกิจของเราสำเร็จแล้วครับเราขึ้นเพชรไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็เหลือสองคนก็ตีไปก่อน โอเคครับหลังจากที่เรารีหาทีมประมาณห้านาทีได้นะเราก็มาเจอทีมใน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะแบบไม่ตึงมากแล้วนะสำหรับลีกนี้ <laughs> เพราะหลังจากขึ้นนี้โอ้โหมีแต่ทีมตึงๆอะหาทีมแบบ สูสีตียากมากเลยอะทีนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะชนะได้เปล่าเนี่ย ดูดิโอ คือมึงก็ตึงเกินอะ ตัวมึงปล่อยออกมาเยอะมากตัวเราก็ นิดเดียว แล้วก็เออ ฝั่งเขาตันเราโหดเกิน ดูแล้วเราไม่น่ารอดว่ะ จะพัดกลับก่อนเนี่ยก็เสียเปรียบอีก นะครับ ขอพัดกลับก่อน โอเคเขาก็พัดมาพอดีนะ ซึ่งเขาใช้แข่งไปแล้ว ใช่ไหม ยังเว้ย ไปเถอะอดัมเออน่ะวิ่งไปข้างหน้าไวๆหน่อย โอ้โห สูสีเฉยตานี้ แต่ก็ออกเป็นแนวๆที่เราจะแพ้ว่ะ นี่คือทีมที่ผมคิดว่าไม่ตึงมากในลีกนี้นะ แต่สุดท้ายแม่งก็ตึงอยู่ดี เออ ไม่นะ จะแพ้แล้วนี่ ไม่ ลาก่อนครับ ไม่น่ารอด ไม่รอดแล้วล่ะ โอเค ตบตาสุดท้ายด้วยการแพ้ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Line rengers ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับ สวัสดีครับ